Mission to PlutoPodcast Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ
ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าแล้วก็นำมาฝากกันผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากในวงการกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการฟุตบอลไทยของเราเรื่องของการล้มบอลอย่างที่เห็นในชื่อตอนกันแล้วนะครับหรือว่าการที่เขากำหนดผลการแข่งขันก่อนที่การแข่งมันจะเริ่มขึ้นเพื่ออะไรอะครับเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนในการแทงฟุตบอลการเล่นพนันแล้วก็การหาผลประโยชน์จากเกมกีฬาที่พวกเรานั้นรักซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันได้แทรกซึมจนกลายว่าเหมือนเป็นมะเร็งร้ายของวงการฟุตบอลไทยที่เราต้องพยายามตัดแล้วก็กำจัดทิ้งไปเพื่อให้กีฬาของประเทศไทยเนี่ยแล้วก็กีฬาฟุตบอลมันกลับมาสวยงามอย่างที่เคยเป็นสำหรับวงการฟุตบอลไทยที่วันนี้จะมาเล่าเนี่ย มันไล่ไปตั้งแต่นักกีฬาผู้ตัดสินยันผู้บริหารสโมสรที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาขยายแล้วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีผลการตัดสินจากศาลอาญาเกิดขึ้นด้วยนะครับผลตัดสินเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาศาลอาญาพิพากษาคดีที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ไทยในการล้มบอลนะครับมีผู้เกี่ยวข้องในขบวนการเนี่ยรวมกันมากถึง 15 คนด้วยกันซึ่งเยอะมากเลยนะครับในฤดูกาลไทยลีกปี 2017 ผลคำตัดสินเนี่ยศาลอาญาพิพากษาว่ามีความผิดจริงและต้องจำคุก 1-5 ปีตามความผิดของแต่ละบุคคลเหตุการณ์มันเป็นยังไงผมจะมาเริ่มเล่าไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์ให้ได้ฟังกันและให้ได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากวันที่ 20 กรกฎาคมย้อนกลับไปปี 2560 ซึ่งก็จะตรงกับฤดูกาล 2017 นะครับนายเก๋สิทธิสุขหรือว่านายธีรจิตคนนี้นี่แหละที่เป็นกรรมการผู้ตัดสินแล้วก็เป็นไลน์แมนเป็นกรรมการที่ถือว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการฟุตบอลไทยนะครับถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นหัวหน้าขบวนการร่วมกับนายทุนอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันบอลแล้วก็การร่วมกันเล่นพนันฟุตบอลกันเขาได้ติดต่อครับไปที่นายแม็กที่เป็นนักฟุตบอลนะครับให้ช่วยหาคนหรือว่าผู้เล่นที่จะมาทำการล้มบอลในแมตช์นั้นหรือว่าล็อกผลการแข่งขันในวันที่ 20 ให้ได้นะครับซึ่งแม็กเนี่ย ก็ได้แนะนำให้รู้จักกับน็อตนามสมมุตินะครับเป็นผู้รักษาประตูทีมที่จะมีการแข่งขันในวันที่ 20 กรกฎาคมนั่นแหละแต่ว่าน็อตที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับไม่เล่นด้วยครับ ก็ไม่สนใจไม่เอาด้วยไม่รับเงินไม่สนใจนำเรื่องดังกล่าวว่ามี กรรมการคนหนึ่งเนี่ยติดต่อให้ตัวเองนั้นล้มบอลไปบอกประธานสโมสรครับกับเรื่องนี้ประธานสโมสรไม่รอช้าครับก็เลยได้นำเรื่องราวที่ผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยมาฟ้องไปบอกกับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่าบิ๊กออสพันตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับจากนั้นเนี่ยบิ๊กออสก็ได้มีการจัดตั้งทีมสอบสวนขึ้นมาแล้วก็เริ่มหาข้อมูลพยานหลักฐานขยายผลสืบไปสืบมาก็ไปเจอว่าหลังจากวันที่ 20 กรกฎาคม ที่ปี 2560 เนี่ยได้มีการล้มบอลจากแมตช์การแข่งขันที่น่าสนใจที่เป็นคำครหาด้วยกัน 4 แมตช์การแข่งขันครับผมจะเล่าไปทีละเคสเลยว่าไอ้ 4 แมตช์การแข่งขันเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติแล้วน่าสงสัยยังไงบ้าง เคสแรกเนี่ยที่ทางตำรวจนะครับไปพบว่ามีการวางแผนล้มบอลจริงเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคมก็คือถัดมาอีก1อาทิตย์นะครับที่นายเก๋สิทธิสุขเนี่ยพยายามติดต่อผู้รักษาประตูให้ล้มบอลแต่ไม่สำเร็จครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นการแข่งขันระหว่างอุบล UMT United เจอกับศรีสะเกษ FC ในเกมโตโยต้าลีกครับ 2017 ครับมีการกำหนดเป้าหมายว่าจะต้องให้ทีมอุบล UMT United เนี่ยชนะในครึ่งเวลาแรกคือทำยังไงก็ได้ห้ามครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยสกอร์0-0ต้องให้อุบลเนี่ยนำ 1-0 ให้ได้ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเป็นอย่างน้อย แล้วผลนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตำรวจเขาก็ยังขยายผลสืบทราบต่อมาว่านายเก๋ที่เป็นผู้ตัดสินที่เป็นแกนนำของขบวนการล้มบอลเนี่ยติดต่อไปยังนักฟุตบอล 4 คนของสโมสรศรีสะเกษ FC ให้มีการจ้างล้มบอลเกิดขึ้นโดยเสนอเงินครับให้คนละ 200,000 บาท ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนที่ว่านี้ก็คือเป็นกรรมการผู้ตัดสินในแมตช์เกมการแข่งขันนั่นเองชื่อว่านายภูมิรินทร์คำรื่นเสนอเงินให้อีก 100,000 บาทให้ล้มบอลคู่นี้รวมเป็นเงินทั้งหมด 900,000 บาทในการว่าจ้างแมตช์การแข่งขันนั้น ผลปรากฏว่าแมตช์นี้เนี่ยอุบล UMT United ชนะศรีสะเกษขาดลอยด้วยสกอร์3-0จบแมตช์นี้ไปต้องบอกเลยว่าพวกเขาล้มบอลได้อย่างแนบเนียนมากชนิดที่ว่าบางคนเขาเรียกว่ามวยล้มต้มคนดูดูกันไม่ออกเลยเนียนตาจริงๆแต่ถ้ามีคนบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยมีหลักฐานการล้มบอลเกิดขึ้นไหนลองไปนั่งดูภาพช้าจังหวะเสียประตูกันแบบช็อตต่อช็อตกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคราวนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่ากองหลังเนี่ยที่มีคำครหาว่าล้มฟุตบอลเนี่ยเขาได้ปล่อยให้ทีมฝั่งตรงข้ามเลี้ยงหลบไปดื้อๆแบบง่ายๆหรือว่าการจ่ายบอลที่ผิดพลาดแบบที่งงว่านักฟุตบอลอาชีพระดับนี้จะทำได้หรอครับ หรือการเสียบอลแบบไม่น่าเกิดขึ้น การสไลด์บอลใส่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจนตัวเองนั้นโดนโทษใบแดงก็ทำให้รูปเกมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาจะทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเขารู้ทุกอย่างอย่างดีเขารู้ว่าจะทำยังไงให้มันเนียนตาซะจนจับไม่ได้แต่ว่าเป็นเพราะการขยายผลสืบสวนนะครับจึงไปเจอเข้ากับเงินที่โอนเข้าในบัญชีซึ่งมีการสร้างบัญชีปลอมกลางขึ้นมามีหลักฐานการพูดคุยในแอปพลิเคชัน WeChat ถึงกับช็อกเลยว่าเฮ้ยเรื่องราวการล้มบอลในระดับไทยลีกเนี่ยที่ถือว่าเป็นลีกสูงสุดของไทยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในแมตช์นี้เองนะครับมีผู้เกี่ยวข้องและโดนลงโทษตัดสินไปทั้งหมด5คนนะครับประกอบไปด้วย4นักเตะก็คือมีผู้รักษาประตู1คนนะครับจำคุกไป2ปีแล้วก็นักเตะในทีมที่เป็นกองหลังแล้วก็กองหน้านะครับอีก3คนจำคุกคนละ1ปีรวมถึงอดีตผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าเนี่ยที่ตัดสินเกมในวันนั้นเนี่ยถูกลงโทษจำคุกเป็นเวลา2ปีหมดอนาคตไปตลอดกาลเลยล่ะครับเพราะว่าหลายคนก็ไม่กล้าให้เขาเนี่ยจะกลับมาทำหน้าที่ผู้ตัดสินอีกแล้วหรือว่านักเตะทั้ง4คนที่เอ่ยถึงเนี่ยก็ถูกยกเลิกสัญญาแล้วก็แบนไปตามๆกันถัดมาต่อที่เคสที่2เลยครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่10กันยายน2560นะครับนครราชสีมามาสด้า FC พบกับสุพรรณบุรี FC นะครับ เช่นเดิมนะครับนายเก๋สิทธิสุขเนี่ยผู้ที่เป็นผู้ตัดสินและเป็นหัวหน้าขบวนการนะครับเขาได้มีการติดต่อว่าจ้างกับผู้รักษาประตูนครราชสีมาในเวลานั้นให้มีการล้มบอลในมูลค่าที่ว่าจ้างเนี่ย 350,000 บาทในเงื่อนไขให้มีการทำประตูในเวลา90นาทีเนี่ยผลรวมทั้งหมด ต้องมากกว่า3ประตูขึ้นไปตามอัตราการต่อรองของเว็บพนันผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการแทงบอลนะครับบางคนอาจจะคิดว่าการแทงบอลเนี่ยมันจะมีแค่แทงว่าคู่นี้ชนะคู่นี้แพ้ผลแพ้ชนะ อะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วแทงบอลเนี่ยมันหลากหลายมากบางทีมันมีถึงขั้นมาทายกันเลยว่าจบเกมนี้จะมีประตูเกิดขึ้นกี่ลูกหรือว่าบางทีถึงขนาดว่าจบครึ่งแรกจะมีการเตะมุมทั้งหมดกี่ครั้งเขาก็ เอามาแทงเป็นการพนันได้ซะจะแทบทุกรูปแบบเลยซึ่งผลปรากฏว่าแมตช์นี้เนี่ยสกอร์จบลงที่เสมอกัน2-2เป็นไปตามความคาดหมายที่เขาตั้งใจไว้ว่าผลสกอร์โดยรวมเนี่ยต้องมากกว่า3ประตูขึ้นไปเขาถึงจะชนะพนันเราได้ตังค์ไปนะครับซึ่งแมตช์นี้เนี่ยมันมีคำครหาที่เราเห็นกันชัดมากๆอาจจะบางคนบอกว่าน่าเกลียดจริงๆสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับจังหวะการเสียประตูลูกที่2ของนครราชสีมาจังหวะโหม่งตอร์ปิโดบกของนิโก้เบเลสนะครับหัวหอกสุพรรณบุรีเนี่ยที่ดูเหมือนแทบจะไม่ได้แรงอะไรมากและก็ดูจากภาพช้าเนี่ยยังไงผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะปัดได้หรือว่าเซฟได้ดีที่สุดก็ทำให้มันไม่เข้าประตูแต่ผลปรากฏว่า ลูกเนี่ย มันเด้งผ่านมือผู้รักษาประตูแบบไม่ได้แรงเลยเหมือนดูแทบจะเบามากด้วยซ้ำซึ่งก็ทำเอาแฟนฟุตบอลเนี่ยงงไปทั้งสนามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเซฟไม่ได้แต่ด้วย action ของผู้รักษาประตูเนี่ยหลังจากที่เขาโดนยิงเนี่ยเขาออกอาการโมโหและหงุดหงิดมากเหมือนแบบว่าเพื่อนเนี่ยทำไมทำให้เสียประตูได้มันก็เลยดูเนียนตาเสียจนเราไม่สามารถจะจับได้เลยแหละครับ ก็สุดท้ายแล้วครับผู้รักษาประตูคนนี้ก็ถูกตัดสินให้จำคุก1ปี ไปต่อที่เคสที่3เลยพัทยายูไนเต็ดพบกับราชนาวีนะครับเกิดเมื่อวันที่17กันยายน2560เช่นเดียวกันเคสนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเคสที่2ครับซึ่งเขามีการกำหนดให้ผลรวมประตูนี้เนี่ยต้อง3ลูกขึ้นไปในเกมนี้นะครับซึ่งเช่นเคยเลยนายเก๋สิทธิสุขเนี่ยผู้ตัดสินและนายทุนร่วมกันติดต่อให้นักฟุตบอลของทีมราชนาวีในตำแหน่งกองหลังและผู้รักษาประตูรวมทั้งหมด4คนเนี่ยให้คนละ 200,000 บาทเลย ผมจะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนักฟุตบอลเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีจังหวะข้อครหาเนี่ยคือนาทีที่55ครับกองหลังของราชนาวีเนี่ยเขาได้มีการปล่อยให้คู่แข่งกระชากบอลเลี้ยงหลบผ่านไปง่ายๆเลยแล้วก็ดูเหมือนว่า ในภาพเนี่ยกองหลังคนนี้เนี่ยจะไม่วิ่งตามไปสกัดซะด้วยดูเหมือนว่าหลังจากโดนเลี้ยงหลบไปแล้วเขาก็ยืนมองให้ลูกบอลกับกองหน้าของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลี้ยงไปจนเป็นผลให้เสียประตูยิงจ่อๆเข้าประตูไปจนทีมถูกขึ้นนำ1-0ถัดมาเลยฮะ คนเดิมเลยนาทีที่68กองหลังราชนาวีคนเดิมยืนปิดตัวประกบจากลูกเตะมุมห่างมากชนิดที่ว่าถ้าผมเป็นโค้ชผมก็คงต้องเรียกมาคุยหลังจบเกมการแข่งขันนี้ยืนนิ่งเหมือนยืนดูลูกบอลให้มันผ่านหน้าผ่านตาไปโดยไม่ได้มีการจะประกบปิดตัวหรืออะไรอย่างนี้นะครับยังไม่พอครับอีกหนึ่งผู้ร่วมขบวนการเนี่ยอย่างผู้รักษาประตูก็รับบอลลูกยิงเบาๆของฝั่งตรงข้ามทีมนักเตะพัทยาเนี่ยบอลกระชอกหกอย่างไม่น่าเชื่อปัดบอลเบาๆไปเข้าทางมิลอสสโตยาโนวิชนะครับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตามมายิงซ้ำจ่อๆเข้าไปง่ายๆเหมือนหมูหกอะไรอย่างนั้นเลยกองเชียร์เนี่ยบางคนก็อ้าปากค้างเลยว่าทำไมวันนี้ทีมตัวเองถึงเล่นหลุดฟอร์มไปชนิดที่ว่า เคยเห็นว่าเก่งกว่านี้ซะด้วยซ้ำแต่ว่าพอบอกว่า ถ้าดูแบบตั้งใจว่าพวกเขาเนี่ยมีการว่าจ้างให้เกิดการล้มบอลเกิดขึ้นเราก็จะรู้สึกถึงบางอ้อว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองผลสรุปคู่นี้ครับจบลงไปด้วยสกอร์2-2ตามเป้าหมายที่นายทุนและหัวหน้าขบวนการตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ผลสรุปครับนักเตะ3คนนะครับโดนโทษจำคุกคนละ1ปีส่วนผู้รักษาประตู เกมนี้เนี่ยของราชนาวีเนี่ยโดนโทษจำคุก2ปีเพราะเดิมทีเนี่ย เขาเคยล้มบอลอีกแมตช์หนึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับราชนาวีก็เลยกลายเป็นว่าเขาล้มบอลด้วยกัน2แมตช์การแข่งขันก็เลยรับโทษไปมากกว่าคนอื่นนะครับ เคสสุดท้ายนะครับเกิดขึ้นวันที่23กันยา2560เกมโตโยต้าไทยลีกระหว่างราชนาวี FC กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด หัวหน้าคณะคนเดิมเลยครับนายเก๋เนี่ยกับพรรคพวกว่าจ้างนักเตะราชนาวีชุดเดิมเลยชุดที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังครับอีก2คนและกองหน้าคนหนึ่งเนี่ยให้ล็อกผลฟุตบอลด้วยกันจบครึ่งแรก ผลสกอร์รวมเนี่ยจะต้อง2ลูกขึ้นไปเหมือนเขารู้สึกว่าการที่ครึ่งแรกจบ2ลูกขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างจะ play safe และดูไม่ค่อยน่าสงสัยเท่าไหร่ การทำล็อกผลฟุตบอลเนี่ยก็เลยจะออกไปแนวทางคล้ายๆกับเดิมทีที่เคยสำเร็จแต่ผลปรากฏว่าจบครึ่งแรกเขาทำไม่สำเร็จครับ SCG เมืองทองเนี่ยนำเพียงแค่1-0ทำให้ผลมันไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจก็เลยไม่ได้เกิดความผิดเกิดขึ้นไม่ได้มีการทำให้ผลที่เขาตั้งใจล็อกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาศาลจึงไม่ได้นำผลการแข่งขันเกมนี้เนี่ยมาตัดสินด้วยนี่คือ4เคสที่ตำรวจไปเจอหลักฐานในการนำไปสู่การจับกุมการกระทำความผิดนะครับสรุปเรื่องราวทั้งหมดขบวนการกับ4แมตช์การแข่งขันเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องที่ถูกดำเนินคดีนะครับทั้งหมด15รายด้วยกันซึ่งศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานแน่นหนาทั้งพยานบุคคลเจ้าหน้าที่ตำรวจหลักฐานการใช้ติดต่อโทรศัพท์ข้อความการสนทนาของแอปพลิเคชัน WeChat จึงพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดจริงแต่ละคนเนี่ยก็จะโดนโทษอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแต่ผมจะขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด15คนซึ่งถ้าคุณผู้ฟังอยากทราบเนี่ยลอง search ใน Google ได้มันจะขึ้นเต็มไปหมดเลยขึ้นชื่อจริงนามสกุลจริงว่าคนนี้เนี่ย เล่นตำแหน่งอะไรอยู่กับสโมสรไหนถึงปีไหนซึ่งเขาบอกว่าจำเลยที่3 4 6เนี่ยให้การรับสารภาพซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแน่นหนาแล้วก็รัดกุมว่า ไม่น่าจะหลุดพ้นคดีนี้ได้ส่วนจำเลยที่1 2 5แล้วก็7 ถึง 15คนที่เหลือเนี่ยเขาไม่ยอมรับสารภาพแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจะขอสู้คดีต่อไปในชั้นศาลอุทธรณ์นะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่า ไม่น่าจะรอดจากคดีนี้ด้วยพยานหลักฐานที่ตำรวจได้เจอนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่าสุดท้ายแล้วศาลฎีกาจะมีการว่าความว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องรอติดตามตอนต่อไปนะฮะภายหลังเนี่ยคำพิพากษาเสร็จสิ้นเนี่ยจากศาลอาญานะครับทนายความได้มีการยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ที่ผมได้เล่าไปซึ่งศาลพิจารณาแล้วก็ได้มีการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกันคนละ 1-2 แสนบาทเรื่องนี้เนี่ยเราคงต้องตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงชั้นศาลอุทธรณ์จะมีการกลับคำตัดสินหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีพยานอะไรหลักฐานอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่4เคสที่เราเจอพยานหลักฐานนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าในลีกที่รองลงมาซึ่งบางคนก็บอกว่าลีกในไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีมาเฟียของวงการพนันหรืออะไรแบบนี้ที่มันพยายามแทรกซึมด้วยการใช้อำนาจทางการเงินหรือว่ามีการขู่อะไรบางอย่างกับนักเตะให้คุณเนี่ยต้องยอมทรยศต่ออาชีพของตัวเองเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปแต่สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายมากเลยก็คือ ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่านักฟุตบอลที่เป็นอดีตทีมชาติไทยแล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่มีอนาคตที่กำลังจะไปได้ดีเนี่ยกลับต้องหมดอนาคตเพราะว่าเหมือนตัวเองได้ทรยศต่ออาชีพตัวเองต้อง เหมือนไปร่วมขบวนการกับการล้มฟุตบอลเกิดขึ้นและอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่ผมหาข้อมูลมาแล้วได้ทราบว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยของเรานะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทราบก็จะเล่าให้ฟังกันเลยว่าเรามีพรบกีฬาอาชีพนะครับปีพ.ศ. 2560 ด้วยว่าด้วยหากกระทำความผิดประกอบด้วยโทษอาญาดังนี้นะครับมาตรา 64 หากผู้ใดจ้างวานให้นักกีฬาล้มบอลต้องจำคุกตั้งแต่ 5 ปีปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับต่อด้วยมาตรา 65 นักฟุตบอลที่รับเงินล้มบอลต้องจำคุก 5 ปีปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทเช่นกันหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 66 นะครับผู้ใดจ้างวานผู้ตัดสินตัดสินเอ็นเอียงจำคุก 5 ปีปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและอันสุดท้ายนะครับมาตรา 67 ผู้ตัดสินที่รับเงินเพื่อตัดสินเอ็นเอียงต้องจำคุก 1 ถึง 10 ปีปรับ 300,000 ถึง 600,000 บาทถ้าเราสังเกต4มาตรานี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยจะโดนโทษหนักที่สุดเลยเพราะเขามองว่าการที่เราเป็นผู้ตัดสินแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องให้คือความยุติธรรมและถ้าเราเอ็นเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ให้ผลของเกมการฟุตบอลที่สวยงามเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปและแทรกแซงจากความมืดของวงการกีฬาได้เดี๋ยวยังไงถ้ามีผลความคืบหน้ายังไงผมจะนำมาฝากใน EP ถัดๆไปแล้วกันครับและนี่คือเรื่องราวกีฬาวันนี้ที่ผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ฮือฮาในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็น่าสนใจเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รู้กันว่าคนที่ทำผิดจะต้องได้รับโทษบางคนมองว่านักฟุตบอลที่ทำผิดอย่างมากก็แค่โดนแบนไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกแต่เรามีพรบที่ควบคุมกฎหมายซึ่งทำให้ผู้ที่กระทำความผิดเหล่านี้ต้องโทษจำคุกและทั้งจำทั้งปรับอย่างที่ได้บอกไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรืออยากนำเสนออะไรก็บอกกล่าวกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ผมโจอี้ชัยยุทธขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรม
ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว